สรุปดราม่า แฮชแท็ก OnlyMonday หัวจ่ายเพลงเศร้าแฟนเก่าออกมา repost ก็เพราะว่ารักไง ถ้าไม่รักกูจับมึงออกโหนกระแสแล้ว ล่าสุดธีร์นักร้องนำวง OnlyMonday ออกมายอมรับ ว่ามีการนอกใจเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมครับ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเลยนะครับสำหรับนักร้องนำวง OnlyMonday ที่มีข่าวว่ามีการนอกใจแฟนหรือเปล่านะครับทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยต้องจบลงพอเข้าไปส่องใน แฮชแท็ก OnlyMonday เนี่ยก็มีการเอาคลิปเก่าของ The Matter Marie Run นะครับเป็นคลิปที่นักร้องนำวง OnlyMonday อย่างธีร์นะครับมีการพูดเอาไว้เรื่องของการหักห้ามใจนะครับการจะมีความรักเนี่ยต้องหักห้ามใจโดยเฉพาะในวัยเนี้ยและเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยไขว้เขวก็มีบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็รักผู้หญิงคนนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งมี account หนึ่งนะครับมีการออกมาโพสต์นะฮะอันนี้เอาดูข้างล่างก่อนนะเพราะว่าเป็น สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครับสรุปนอกใจจริงฝ่ายหญิงมีหลักฐานเอ่อรอบตัวรู้หมดนอกใจสิบโบบวกกับเพลงยอมอยู่แล้ว แฮชแท็ก OnlyMonday นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยบอกว่าที่ฟังทันไลฟ์เมื่อคืนนอกใจไม่ต่ำกว่าสิบครั้งอาจจะยี่สิบฝ่ายหญิงรู้หมดแต่ก็ยอมอยู่แล้วนอกใจโดยการ reply เห็นบอกมีนัดนอกรอบนอกใจกับนอกกายคนรอบตัวรู้มีหลักฐานอาจจะคลิปเนี่ยฮะ แฮชแท็ก OnlyMonday ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่า OnlyMonday เนี่ยช่วงนี้กำลังขาขึ้นและกำลังมาเลยเป็นถึงระดับหัวจ่ายเพลงเศร้าเพลงฮิตๆเนี่ยก็มีได้แต่นึกถึงทิ้งไปทุกความทรงจำจดจำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับทางโนเบลมัชฌะลาเต้ซึ่งเป็นแฟนเก่าของธีเนี่ยมีการโพสต์เอาไว้ใน TikTok นะครับเป็นคลิปที่บ่งบอกถึง ความรู้สึกเสียใจนะครับเนี่ยฮะการเดินทางกลับมารักตัวเอง อี พี หนึ่งพาใจกลับบ้านแล้วก็มีคุณแม่อยู่ข้างๆ
แม่ว่าลูกสาวแม่เก่งปะ
ลูกสาวแม่เก่งมาก กลับบ้านกันนะลูก
กลับบ้านกัน
ซึ่งหลายคนก็แอบตกใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงเลิกกับแฟนนะครับไปดูสิ่งที่เธอ repost เอาไว้นะครับบอกว่าก็เพราะว่ารักไงถ้าไม่รักกูจับมึงออกโหนกระแสแล้วเนี่ยฮะ กูยังต้องสอนไหมว่ามีอะไรกับคนอื่นทั้งที่มีแฟนมันจุดๆเนี่ยครับ อย่าไปเชื่อคำพูดของผู้ชายที่พูดเรื่องความสัมพันธ์เก่าให้ผู้หญิงเป็นคนผิดเด็ดขาดออกมาให้ไวตอนแรกก็ไม่เข้าใจแต่ก็ไม่ตัดสินใจก็ว่าเอ่อก็งงว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงประสาทแดกถ้ามันดีจริงจนเข้าใจว่าก็เพราะมึงทำตัวของตัวเองนอกใจฉ่ำคุยไปทั่วไม่เคยผิดเลยโมโหกบเกลื่อนตลอดแล้วคนประเภทนี้ไม่สำนึกด้วยนะชอบไปพูดให้คนอื่นใหม่เอ่อไปให้คนใหม่ฟังต่อกลายเป็นว่าฉันโดนเกลียดทั้งนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเนี่ยฮะ กระสุนนัดที่ Infinity เพื่อนเธอรู้เห็นเป็นใจและสนับสนุนให้เธอทำ นี่นะครับโผล่มาจากไหนนรกเหรอ เนี่ยสุดหล่อที่เธอชมเป็นภัยสังคมนะรู้ยังเนี่ย งั้นมึงกล้าปะล่ะมึงพูดเรื่องกูกูพูดเรื่องมึงแล้วให้คนในโซเชียลตัดสินว่าใครสันดานเสียกว่ากัน เนี่ยครับ อันนี้คือสิ่งที่เธอ repost เอาไว้นะครับ แล้วนอกจากนั้นโพสต์ล่าสุดของเธอใน TikTok เองเนี่ยก็มีการโพสต์เอาไว้นะครับ อยากเจอใครสักคนที่มี basic love รักและให้เกียรติกันเสมอ รักที่ไม่ทำให้สะดุ้งตื่นกลางดึกทุกคืน ไม่ต้องคอยระแวง นึกถึงความรู้สึกของเรา ไม่ทำให้ trust issues เพิ่ม ซึ่งประเด็นต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยมีการนอกใจกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเองทางธีร์นักร้องนำวง Only Monday มีการออกมายอมรับนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมีการนอกใจจริงๆ โดยมีการออกมาโพสต์นะครับเนี่ยฮะสวัสดีครับจากเรื่องราวของผมกับเบลในโซเชียลที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่เราคบกันผมยอมรับกับเบลเขาว่ามีการนอกใจเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เบลรู้สึกแย่มาโดยตลอด ผมรู้ดีถึงความผิดที่เกิดขึ้นและรู้สึกแย่กับการกระทำของตัวเอง จนถึงในวันที่เราตกลงจะเลิกกัน เราเลิกกันด้วยเหตุผลที่เราเดินทางไปต่อกันไม่ไหว ผมยอมรับในทุกการกระทำที่ผมได้ทำลงไปมันถูกต้องแล้วครับที่เบลได้ออกมาบอกในเรื่องนี้ ซึ่งผมคิดว่าเบลมีสิทธิ์ที่จะออกมาพูด เพราะผมคือคนที่ทำให้เขาเสียใจ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอโทษเบลอีกครั้ง รวมไปถึงขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังกับตัวผม ขอโทษจากใจจริง เนี่ยครับ คือในเม้นต์ของเขาเองเนี่ยก็มีญาติของเบลมาเม้นต์ด้วยนะครับ บอกว่าจากใจญาติน้องเบลเลย พี่นึกว่าน้องจะดูแลน้องสาวพี่ได้ดีซะอีก โคตรจบ ผิดหวังมากๆ น้องสร้างแผลใจให้น้องพี่อ่ะ เนี่ย มึงกูช็อกมาก และกูชอบ Only Monday มาก สงสารน้องเบลจริงๆ เนี่ย ติดตาม TikTok น้องเบลอยู่ เห็นคลิปแม่รับน้องไปแล้วร้องไห้ตอนนั้นตกใจมาก น้องสดใสร่าเริงมาตลอดแล้วอยู่ก็หม่นลงทันที ใจร้ายกับน้องเบลมากเลยค่ะ เนี่ยครับ ถ้าใครได้ตามน้องเบลเองนะครับ ซึ่งทำ TikTok ชื่อว่าโนเบลมัชฉะลาเต้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบสดใสร่าเริงอะไรประมาณนี้ พอมีคอนเทนต์ที่แบบร้องไห้เลิกกับแฟนอะไรเงี้ยคนก็แบบสงสารนะครับ อ้าว สรุปดราม่าก็ประมาณนี้นะครับ ฝ่ายชายออกมายอมรับว่ามีการนอกใจเกิดขึ้นจริงนะครับ